สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะแอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางนะคะของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้เนาะพี่น้องจ๋า ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะแอดมินก็สรุปไปแล้วรอบหนึ่งนะคะพอดีพูดผิดนะคะก็เลยต้องลบคลิปไปนะคะพี่น้องจ๋า เพราะว่าแอดมินก็ไม่ได้ตัดต่อคลิปเนาะแอดมินจะถ่ายรอบเดียวครั้งเดียวก็คือให้เสร็จให้จบเนาะพี่น้องและพอพูดผิดเราก็ต้อง ลบทิ้งนะคะพี่น้อง มาสรุปกันเลยจ้าฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันที่สิบหกของวันนี้เนาะ ก็มานอยเฉพาะกิจนอยแรกนะคะเจ็ดหนึ่งเนาะ นอกนั้นก็หลุดหมดเลยนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับสายวิ่งก็มาเนาะหลุดแค่สามตัวเดียวนะคะพี่น้อง สรุปแล้วคือมานอยเฉพาะกิจนะคะมานอยแรกนะคะมาตัวเน้นมาตัวตรงมาตัวชอบนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะเราก็มาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้าแอดมินก็เขียนเสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะค่อยๆเปิดนะคะไม่อันนี้แล้วเพราะว่าแอดมินเขียนเสร็จแล้วเนาะ อนุญาตหากระดาษมาปิดก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ จะค่อยๆเปิดกันเนาะพี่น้องจ๋า ปิดก่อนของวันนี้ ของวันที่สิบหกนะคะเดือนเก้าปีหกสี่นะคะ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับสายวิ่งของเรานะคะ ก็จะเป็นแปด ห้า เก้า หนึ่งนะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะชุดเด่นของเราวันนี้นะคะสาวโซ่ก็ให้เด่นไปที่สามนะคะ แล้วเราก็มารูดสามเนาะ แล้วเดี๋ยวแอดมินจะเปิดว่าเน้นตัวไหนนะคะพี่น้อง เพราะว่าแอดมินก็เขียนเสร็จแล้วนะคะอ่ะให้ดูเลยพี่น้องจ๋า แอดมินให้เด่นสามรูดสามนะคะ ตัวที่แอดมินเน้นให้ก็จะเป็น สามหนึ่งนะคะ สามสอง สามหก สามแปด สามเก้านะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องจ๋าไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า